สมรักสมรักคำสิงยอดเยี่ยมจริง ๆ ชิงได้เหรียญทอง เหนือใครหนึ่งไม่มีสอง ฉันเชิงไม่มีเป็นรองโอลิมปิกเหรียญทองคนแรกของไทย เหรียญทองคนแรกของไทย ใครคือแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกของไทย
ตั้งปัญหาถามทำไมเหมือนคนไร้สมอง
อ้าว
อย่าว่าแต่วัยรุ่นวัยล่าวัยใกล้ลงจำปาเลย แม้แต่เด็กในท้อง มันยังรู้ว่าแชมป์โอลิมปิกเหรียญทองน่ะคือสมรักคำสิงห์นะ
ตอบได้เฉลียวฉลาดดีนี่ แต่มันอ่านไม่ถูก
มันจะผิดเพี้ยนไปได้ยังไง ในเมื่อคนทั่วไปทั้งไทยเทศ ทุกเขตทุกย่านทุกบ้านทุกช่อง แชมป์เหรียญทองของไทยไม่ใช่ใครคือสมรักคำสิงห์
มันอาจจะไม่ใช่นะ
บ้า
อ้าว
แกนี่บ้าแน่ๆทำไมแกถึงได้หูหนาตาถั่วมัวเมาอย่างเงี้ยฮะ แกชื่ออะไรเนี่ย
ข้าชื่อสมส่วนลูกกิโลสอง
สมส่วนลูกกิโลสอง
ถูกต้อง
มิหน้าล่ะสมองถึงได้อยู่ลึกไปตั้งสองกิโลโง่จนเหลือขนานับ พูดจาหน้าเอาขวานมาสับปาก เถียงคำไม่ตกฟากว่าไม่ใช่สมรักคำสิง
อ้าว จริง ๆ นะ เชื่อข้าสิมันอาจไม่ใช่
เพราะอะไรแกถึงปักใจนัก ว่าอาจไม่ใช่สมรักคำสิง
ที่ข้าพูดแย้งไว้ก็คือว่า
คือว่ายังไงอ่ะ
คือว่าอีกสี่ปีข้างหน้าเมื่อถึงคราแข่งโอลิมปิก ถ้าสมรักไปต่อยอีกมันอาจพลิกพ่ายแพ้ก็ได้นี่นะ อนาคตข้างหน้าใครจะไปรู้
แล้วทำไมแกถึงไม่พูดให้มันชัดๆซะตั้งแต่แรกล่ะฮะ
เฮ้ย ก็พวกแกสมองมันตื้นๆ ไม่เข้าท่าเหมือนปลากระป๋องมันจะคิดได้คล่องเหมือนคนหัวใสสมองลึกกว้างใหญ่ยาวไกลตั้งสองกิโลได้ยังไง
อืม
สมรักกลับถึงไทยแลนด์ ผู้คนทั่วแดนให้แสนดีใจ ได้เงินได้ยศมากมาย รถราบ้านเรือนเรียงราย แต่สมรักยอดชายยังชอบทำนา สมรักยอดชายยังไปทำนา สมรักเนี่ยเป็นคนดีมากสมเป็นวีรบุรุษที่น่ายกย่อง ถึงเขาจะร่ำรวยเงินทองก็ไม่ลำพองลืมตัวรักคุณแม่และครอบครัวไม่เมามัวใบยมุกแม้จะมั่งมีสีสุขแต่สมรักก็ยังสนุกกับอาชีพการทำนา
เป็นไปได้ยังไง การทำไร่ทำนามันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหน้าดำย่ำโคลนตากแดดลมฝนเหงื่อไหลไข่ย้อยซ้ำรายได้ก็น้อยยิ่งกว่าขึ้นต่อยมวย เมื่อเขาได้รางวัลและร่ำรวย มีหรือยอดนักมวยจะกลับรำไปทำนา เป็นไปไม่ได้
แต่ว่ามันเป็นไปแล้ว
ทำนากุ้งนาปลังหรือว่านาปีล่ะ
อ๋อทำนาวีตลอดปีตลอดชาติ
ก็ทหารเรือน่ะสิ
ใช่ ก็เขารับราชการเป็นลูกราชนาวี
โถ่เอ้ย มันน่าเอาลูกซองสักนัดยัดปากไว้ จะได้หายล่อนสักที
เฮ้ย ที่บ้านข้านะมีลูกซองยาวแปดศอกกระบอกละตั้งแปดนัดข้ายังไม่เห็นนึกอยากเอามายัดใส่ปากแทนหมากแทนบุหรี่แทนท็อฟฟี่มะเฟืองมะไฟลำไยลิ้นจี่ทั้งหมากซิดาและหมากมี่สักทีเลยสหายให้ตายสิ
อ่ะ ดูมันเป็น ไอ้สมส่วนเอ้ย
สมส่วนลูกกิโลสองคนลูกคนพองไปทั้งกายาทำไมเหตุการณ์ผ่านมา จึงคล้ายคลึงสมรักหนักหนาทั้งที่เติบโตมากันคนละเมือง ทั้งที่โตมากันคนละเมือง สมส่วนกับสมรักเนี่ยมักจะมีอะไรที่คล้ายกันตั้งหลายอย่าง
แหมพอเขาได้เหรียญทองจากโอลิมปิกกลับมา แกก็คอยสังเกตสังกาว่ามีอะไรคล้ายๆกับสมรัก
ข้านั้นนั่งพินิจคิดไตรตรองและมองเห็นเป็นช่อง สมรักกับข้าอาจจะเคยเป็นพี่น้องเพื่อนพ้องเครือญาติกันมาแต่ชาติปางก่อน
โถ่เอ้ยเห็นเขารวยเงินทองก็คิดเกี่ยวดองเป็นญาติ
เอา
นี่
หึ
อย่าโม้ให้มันมาก เหม็นขี้ปากว่ะ มันเหมือนกันตรงไหนอ่ะ
เอาเช่นเขาชื่อสมรักข้าก็ชื่อสมส่วนขึ้นต้นก็สมเหมือนกันเห็นไหม
เขามีชื่อเล่นว่าบัส
ข้ามีชื่อเล่นว่าบุ๋ย
ใครตั้งให้ล่ะนะ
วิญญาณผีญี่ปุ่น
เฮ้ย
เขาอยู่อำเภอบ้านไผ่
บ้านข้าก็มีตลาดป่าไผ่
เขาน่ะอยู่ขอนแก่น
ตรงบ้านข้าก็มีขอนประดู่เก่าแก่ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแต่แก่นเหมือนกัน
อืม คุณแม่ของสมรักมักเป็นลมอยู่บ่อยๆ
แม่ของข้าพอง่วงเข้าหน่อยก็หลับพลอยไปทุกที
เออจะเอาให้เหมือนสมรักให้ได้ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่จะเอาให้เหมือนแต่มันเหมือนของมันโดยอัตโนมัติ
อ่ะทีเนี้ยโอลิมปิกเนี่ยสมรักคนเดียวที่ได้เหรียญทองมาคล้องคอ
หึ
แล้วแกจะว่ายังไง
เฮ้ย อีกไม่นานเกินรอสมส่วนจะขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันให้ลือลั่นเหมือนโอลิมปิก
จัดขึ้นที่ไหนอ่ะ
จัดในเขตสระแก้วแถวกิโลสองใกล้ ๆ กับคลองลึก
จัดโอลิมปิกเหมือนที่เมืองแอตแลนตา
ไม่ใช่ ข้าจะจัดแข่งขันชุดไล่ล่าคนขโมยรถราไปขายให้เขมร
เอาอีกแล้ว ไอ้สมส่วนเอ้ย
สมรักสมรักคำสิงพูดจริงทำจริงเขาจึงฟูเฟือง ทางเดินเจริญรุ่งเรือง ชาตินี้ไม่มีฝืดเคืองอยากให้เล่นการเมืองคงรุ่งเรืองดีลงเล่นการเมืองคงรุ่งเรืองดี
แกอยากให้สมรักยอดวีรบุรุษของเราทำอะไรหลังจากไม่ต่อยมวยแล้ว
อยากให้เล่นการเมืองนะ
มีเหตุผลอะไรถึงคิดอย่างนั้น
เพราะบุญกำลังมาวาสนาก็หนุนแน่นคนทั้งขอนแก่นคงเทคะแนนให้มากมาย พอได้เป็นสสไปนั่งป่อในสภาถึงเวลาได้กล่าวอภิปรายคงกล้าหาญชาญชัยแบบไม่ไว้หน้าใครแน่ๆ ใครกินใครคดใครโกงไม่โปร่งใสก็สาวไส้มาตีแผ่แฉกันให้จะจะสะหัวใจคนฟังไปทั้งเมือง
สอสอคนอื่นเขาก็อภิปรายได้อย่างเหมาะสมแถมคำพูดยังเฉียบคมเหมือนอีดาบอาบน้ำนม
อืม
ยิ่งกว่าสมรักซะอีก
มีดโกนอาบน้ำผึ้ง
โธ่มีดโกนน่ะเล็กกระจิตริด เจออีดาบเข้าไปสักนิดก็ต้องชิดซ้าย แต่ถ้าพูดพลาดไปอาจมีใครมาชกหน้า ถ้าเป็นสมรักพูดบ้างเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาใครจะกล้าเดินไปชกหน้านักมวยเหรียญทองจริงไหม
เออ จริงของแก
งั้นพวกเราไปหาสมรักให้พร้อมกันวันพรุ่งนี้
ไปทำไมไม่ทราบ
อืม ก็ไปเชียร์ให้สมรักลาออกจากราชการและลงแข่งขันชิงสอสอคนมันดวงกำลังดีอาจได้เก้าอี้รมตแล้วเราก็เอ่ยปากขอเขาคนละพันสองพัน
ยังไม่ทันไรเลยหัดให้เขาซื้อเสียงซะแล้ว
ไม่ได้หัดให้ซื้อเสียงดอก แต่กลัวไม่พบทางออกจึงได้บอกทางไป เอาเด้อมาบัดนี้สินำไปไว้เอา
เอาเฮ้ย ยังไม่หายคลั่งอีกเหรอสงสัยจะไม่ค่อยเต็มบาทนะเนี่ย
ใช่ ยังเหลืออีกหมื่นหนึ่งมันถึงจะเต็มบาทไม่อยากให้เกินให้ขาดเอาหมื่นบาทมาใส่ไวๆเร็ว
เอาอีกแล้วไอ้สมส่วนเอ้ย ไปกินยา